ขนมที่ทำจากไข่แดงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองหยิบทองหยอดฝอยทองทาร์ตไข่หรือสังขยานะคะ จะมีแร่ธาตุฟอสฟอรัสค่อนข้างจะสูง ซึ่งไข่แดงปริมาณ 100 กรัม จะมีฟอสฟอรัสประมาณ 580 มิลลิกรัมเลยค่ะสำหรับโรคไตนะคะ โดยเฉพาะระยะ 3 4 5 ไตทำงานลดลง การกำจัดฟอสฟอรัสก็จะลดลงด้วย ซึ่งจะเสี่ยงฟอสฟอรัสในเลือดคั่งได้ง่าย หากฟอสฟอรัสคั่งในเลือดก็จะทำให้มีอาการคันตามผิวหนัง หลอดเลือดแดงตีบแข็งเสี่ยงโรคหัวใจ และกระดูกพรุนกระดูกบางค่ะสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะ แนะนำว่าให้จำกัดฟอสฟอรัสไม่เกินวันละ 600 ถึง 800 มิลลิกรัม และขนมกลุ่มนี้นะคะ ก็ยังมีพวกผงฟูเบกกิ้งโซดาด้วย ซึ่งก็จะเป็นแหล่งของโซเดียมแฝงค่ะ ถ้าเราได้รับโซเดียมมากจนเกินไป ก็จะทำให้เสี่ยงต่อความดันโลหิตสูง แล้วก็อาการบวม ไตทำงานหนักขึ้นด้วยค่ะ และขนมเหล่านี้นะคะ ก็ยังเต็มไปด้วยน้ำตาล กินเยอะก็จะทำให้น้ำหนักขึ้นได้ และในผู้ป่วยโรคไตที่มีเบาหวานอยู่แล้ว น้ำตาลในเลือดก็จะพุ่งขึ้นได้ จะทำให้ไตของเรานะคะ เสื่อมได้เร็วขึ้น ดังนั้นผู้ป่วยโรคไตนะคะ ต้องจำกัดขนมที่มาจากไข่แดง เพื่อที่จะลดภาระการทำงานของไตแล้วก็ชะลอไตเสื่อม ไตระยะ 3-5 แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยง หรือถ้าจะทานนะคะ ทานให้น้อยที่สุดและไม่ทานบ่อยด้วย ส่วนไตระยะต้นๆ 1-2 นะคะ ไตยังทำงานได้ค่อนข้างที่จะดี ทานได้บ้าง แต่ก็ไม่ควรบ่อยติดต่อกัน ทานในปริมาณที่ไม่มากจนเกินไปด้วยค่ะ และถ้าหากใครนะคะกำลังมองหาตัวช่วยในการดูแลไต ก็อยากจะแนะนำยูมิตัวนี้เลยค่ะ เป็นอาหารเสริมที่อยู่ในรูปแบบเจลนำเข้าจากอเมริกาและผ่านอย.ในประเทศไทย ยูมิจะมีฟูคอยแดน ซึ่งสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาล ช่วยสนับสนุนการทำงานของตับไต หากใครสนใจสั่งซื้อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากจะปรึกษานะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ